แนะนำตัวหน่อยครับ
ว่ากริชเพชร รัตนภานุครับ
ครับวันนี้ลดน้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย วันนี้ เกินเท่าไหร่ ปอนด์ได้ไหม
เกิน เกือบ โลครึ่งครับประมาณ
วันนี้นะก็2 ปอนด์กว่าสิ
ครับ
ทำไมเยอะจัง เยอะไหมหรือว่าปล่อยมา
ก็ กินครับ
อ๋อเพื่อจะมาลดได้ช่างได้ไหมลดได้ไหม
ได้ครับ
ไม่มีปัญหาเนาะ
ครับ
นะครับน้ำหนักปล่อยตอนนี้กริชเพชรเท่าไหร่
63ครับ
63ไฟล่าสุดต่อยใครไว้อะ
บิ๊กแบงครับ
ชนะหรือแพ้
ชนะมาครับ
น่ารักเขาแพ้บิ๊กแบงค์มา
ครับ
เราชนะบิ๊กแบงค์มา
ครับ
น้ำหนักเท่าไหร่ชนะบิ๊กแบงค์
126ครับ
วันนั้นชนะยังไงหรือต่อยเขามีอาการ
ต่อยครับ ครับ
ซ้อมอยู่
PK ครับผม
มีใครมาช่วยปั้มบ้างตัวเชิงมวยซ้าย
ก็ พี่เขาในค่ายแล้วหลายคนครับ เล่นเชิญครับ
สมบูรณ์นะ
ครับสมบูรณ์ดีครับ
ร่างกายไม่มีสะดุดอะไรเลยปีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่ครับ
21ครับ
จากจังหวัด
กระบี่ครับผม
ย้ำอีกครั้งหนึ่งไปปล่อย60เท่าไหร่
63ครับ
63คุมไฟนี้4 โลกว่า หรือ5
ไม่ห้าเลยครับ
เฮ้ย
ต่อย56ครึ่งครับ
เหรอกิโลอ่ะ
6 โลประมาณ6
อุ้ย
โล
ก็เหมือนตึงเหมือนกันนะเนี่ย6 โลนะ พูดอะไรกับแฟนมวยหน่อยน้องชาย
ก็ฝากช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้จะทำให้เต็มที่ครับ
ครับ ลดได้นะวันนี้โอเคขอบคุณครับ
ได้ครับ
สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อย
ครับผมน่ารักสจตรงปาจีนครับ
มาชกในสายเพชรยินดีไฟแรกปะ
ครับ
ซ้อมอยู่เพชรยินดีด้วย
ครับ
ซ้อมมากี่วันไฟนี้
ประมาณเดือนกว่าๆได้ ครับ
ร่างกายสมบูรณ์นะ
ครับ
ผลงานสุดท้ายก่อนที่จะย้ายศึกย้ายสายมาเป็นไง
แพ้ครับ
แพ้ใคร
แพ้บิ๊กแบงครับ
วันนั้นแพ้บิ๊กแบงค์น้ำหนักเท่าไหร่
ครับ 126ครับ
126เนาะวันนี้ต่อยเท่าไหร่นะ
125
มาเท่าไหร่วันนี้
มา124.8ครับ
ขาดไป 0.2 เรา
ครับ
รู้จักกริชเพชรไหม
รู้จักครับ ดูอยู่
เคยดู
ครับเคยอยู่
แต่ไม่ได้เป็นเพื่อนกัน
ครับ
ไม่เคยซ้อมค่ายเดียวกัน
ครับ
ไม่ได้เป็นญาติพี่น้องกัน
ครับ
หลายคนบอกว่าเอ้ยเราเนี่ยจะชกกันได้หรือเปล่าชกกันได้แน่นอนเนาะ
ครับ
นะครับ น้ำหนักไปปล่อยตอนนี้เท่าไหร่ของกิจของเราอะครับที่ต่อยกริชเพชรวันนี้เลย
ปล่อยๆครับ135
กี่กิโลอะ
4-5 กิโล
ประมาณ 4ไม่เอาไปปล่อยเลยเท่าไหร่58
ครับ
60
60 ได้
ประมาณ 60กิโลลดไฟนี้ก็4-5 กิโลกรัม
ครับ
เราเป็นมวยซ้ายนะ
ครับ
เตะซ้ายต่อยซ้าย
ครับ
กริชเพชรเตะขาต่อยหมัดหนัก
ครับ
ไม่กลัวมวยทรงนี้
ก็ไม่กลัวครับ
เคยเจอมวยหมัดไหมหลังๆมีใครบ้าง
ก็พี่เพชรลภาก็ ที่ต่อยก็
อ๋อเพชรภาก็คมเหมือนกันเนาะ ทุกอย่างสมบูรณ์หมดนะ
ครับ
ปีนี้อายุ
ปีนี้20ครับ
จากจังหวัด
ภูเก็ตครับ
ปล่อยๆ60
ครับ
ได้พูดอะไรกับแฟนมวยชาวภูเก็ตหน่อย
60 ครับก็ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับไฟต์นี้ก็จะทำให้เต็มที่ครับ
โอเคดูเนื้อตัว ขอบคุณครับน่ารัก